สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคน มื้อนี้ ผมอาจารย์คมนะครับสิมา คั้น ส้ม ผักแป้นครับ ให้พี่น้องกิน ผู้ใดมากินส้มผักแป้นมากินนำกันได้พี่น้องเด้อครับผักแป้นซื้อมาตั้งแต่ตลาดบ่ได้ปลูกเองดอกครับเพราะว่าปีนี้บ่ได้อยู่บ้าน ธรรมดาอยู่บ้านนี่ปลูกใบเทละ20แปลงหมดแล้วพี่น้องครับ รถ10 ล้อเข็นไปกับบ่เหมือดครับ มารับไปแต่นี่ซื้อเขาเจ้ามามัดละ10 บาท100 กว่าบาทอยู่ในนี่พี่น้องครับ มื้อนี้กะ สิคั้นส้ม ผักแป้น ด้วยมือเปล่านะพี่น้องครับ มือก็ล้างดีแล้วล่ะพี่น้องครับ มือล้างเอาละ ที่เคยเกา <laughs> เกา ใจ จำกับ <laughs> แย่ขี้ดังกับล่างดีแล้ว ตอนนี้ผู้ท้ายก็คือน้องเฮงๆครับพี่น้องครับ
โอ้ย
อุปกรณ์ก็คือมีเกลือครับพี่น้องครับ เกลือนะครับนี่ นะเครื่องปรุงมันอุปกรณ์ดอกใส่ทำบ่ถืออันนี้เกลือ เกลือแล้วก็อันนี้แป้งนัว ทางสปปลาวเพิ่นเอื้อนแป้งนัวนะครับที่ว่าผงชูรสส่วนอันนี้ก็เป็นข้าวสุก ข้าวสุก ดูกล้องดีๆนะ
ครับ
ถ่ายให้ตาหล่อๆนะ บาที่นี่ก็สิได้คั่นนะพี่น้องครับ อันนี้เขาล้างน้ำแล้วเฮ็ดให้สะเด็ดน้ำแล้วพี่น้องเลยครับคั่น ก่อน โอ้ยมาคั่นทีละหลายพี่น้องครับ ก็ว่าสิคั่นขายเหมือน
โอ้ยล้างมือหรือยังตากง
เฮ้ยล้างแล้วก็บอก พี่น้องไปแล้ว
เอาเหรอ
โอ้ครับพี่น้องครับ คั่นสมบัติเสียนว่าคือคั่นแนวอื่นเด้อ <laughs> ว่าสายันมาคั่นเนี่ย <laughs> เข้าไปในห้องอัด เออตะกี้อะเล่าคั่นแหละครับ พี่น้องครับ แต่ช่วงนี้บ่ให้สายันคั่นนะครับ เพราะว่ามือเป็นขี้โทษ รู้อยู่มีควรคู่กับจอมใจ วาสนา เราแสนไกล หนักหนา แต่ความรักหากฉันใดไม่เลือนลา แค่เพียงไม่เห็นวงหน้า เหมือนว่า
จะบ้าตาย
สุดเหลือจะบอกเขา ให้เข้าใจ ว่าเรารักเท่าใดจริงแค่ไหนทั้งใจและกาย ให้คิด เลิกรักไป เหมือนให้ตาย
มัน
โหด
ร้าย
เกินไป
ไกเกี่ยวตา
จอ
มใจไม่รัก
ก็
ไม่ต้องล้างต้องฝืน จอมใจไม่ชื่น
ก็
ไม่ต้องฝืนเวทนา
เพียง
เพียงแต่ขอ ให้ที่รัก
ภักดี
เอา
สุดา
เสือ
ก็สุข
รัก
เป็น
วาสนา
พี่นั
ที่รัก
ใจเธอนั้นจะรักชอบมอบผู้ใด จะเป็นของใครเมื่อไร ไม่ห่วงเลย
ที่รัก
ชาตินี้ พี่น้อยบุญนัก สู้ทน อะไรไปเยี่ยมตนสู้คมรัก สร้างกุศลรอชาติใหม่
อ่า
เบาหวานขึ้นแล้ว
โอ้
บ่เมื่อยเถอะเนาะเนาะขั้นแล้วบ่เนาะอีแม่ข่อยเอ้ย พี่น้องครับกะสิขั้นไปซ้ำนี่ละ เดี๋ยวสิให้อีนางฝนลงมาขั้นตัว เอาอีละมึงมาขั้นตัวเด้อจินเด้อ
บ่แล้วบ่แซ่บจะมาโทษข่อย
เออบ่เป็นหยังเมียแล้ว เป็นสี่ตัวครับพี่น้องครับมันเฒ่ามากแล้ว ไม่งั้นก็บอกพ่อมาขั้นต่อเด้อ มาคั้น พี่น้องครับมันบ่ได้น้อยเด้อครับ คลิปนี้เสียไว้ซ้ำนี่แหละครับ เพราะว่าน้ำตามันสิไหล มันสิไหลลงสมพับแป้น ว่าหันน้องเฮงๆพาร้องเพลง ไม่รักไม่ว่า คิดว่าผู้สาวเก่าครับพี่น้องเอ้ยครับได้ข่าวผู้สาวเก่าเป็นโรคเบาหวาน เอา อันเป็นอีหลีอีหลาก็กลับมากินยาเด้อมียารักษาโรคเบาหวานอยู่ คลิปนี้พอกันสักนิดพี่น้องครับ อยู่ดีมีแห้งสุขคนความเก็บยาสะได้ความไกลยาสมี สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคน เอาคัด